สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะ การทำขนมเบื้องค่ะ แล้วก็ขนมแพนนะคะ คล้ายๆแพนเค้กนะคะ แล้วก็กำลังทาด้วยวิปครีมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือไส้หวานจ้า เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อย ตอนนี้ก็เตรียมแป้งก่อนนะคะ แป้งที่ทำชิ้นโตๆนั้นจะเป็นที่เอาไว้พันไส้กรอกค่ะ ส่วนอันนี้ก็ทำขนมเบื้องค่ะ อันนี้เป็นไส้หวานนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เริ่มมาทำไส้เค็มใหม่นะคะ นี่ เริ่มทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไส้เค็มนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ ทาครีมอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือไส้เค็มค่ะ นี่จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ สีนี้ อืมนะคะ นี่ แต่งเติมนิดนึงนะคะ อ่ะ ไส้หวานเพิ่มนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันค่ะ นี่ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็แพนเค้ก นี่ก็เนยกรอบนะคะ กับแผ่นแป้งนะคะ อ่า สำหรับใครที่ชอบแยก แยกทานขนมเบื้องแบบแยกไส้นะคะ พี่เขาเอาไส้กรอกมาแล้ว นะคะ นี่ เดี๋ยวพี่เขาจะพันโรยให้เราดูนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อย น่าทานไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ในการรับชม ดูจนจบขอบคุณมากค่ะ แล้วโอกาสนี้ก็ขออนุญาตนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า